ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ตลาดหุ้นนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ แนวโน้มนะครับเราก็คาดว่าตลาดหุ้นไทยวันนี้เนี่ยยังคงเทรดในกรอบแคบนะครับอิงทางลงนะครับโดยไม่มีปัจจัยชี้นำจากตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดน้ำมันของสหรัฐนะฮะซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยก็ปิดเนื่องจากในเป็นวันขอบคุณพระเจ้านะครับด้านตลาดหุ้นยุโรปเองเนี่ยแม้จะปิดบวกเป็นวันที่สี่นะครับโดยได้รับแรงหนุนจากตัวเลขข้อมูลภาคการผลิตของจีนนะครับที่สูงสุดในรอบ สิบสาม เดือนนะครับอันนี้ก็บ่งชี้อัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจเนี่ยกระเตื้องขึ้นนะครับหากแต่ก็ยังเป็นข่าวบวกระยะสั้นนะครับในขณะที่ ปัญหาใหญ่ของยูโรโซนเนี่ยยังไม่ได้มีความคืบหน้าอย่างใดนะครับในส่วนของปัจจัยในประเทศนะครับที่ต้องจับตาคงอยู่ที่การชุมนุมขององค์การพิทักษ์สยามนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้นะครับหลังจากศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมีมตินะครับไม่รับคำร้องให้ยุติการชุมนุมดังกล่าวแล้วก็ครม.ย่อยเนี่ย เห็นชอบนะครับให้ประกาศใช้พรบความมั่นคงนะครับรวมไปถึงการอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับรัฐบาลของฝ่ายค้านนะครับในสัปดาห์หน้าระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับกลยุทธ์การลงทุนระยะสั้นนะครับก็คงพอร์ตระยะสั้นไว้ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยยังเน้นเอ่อโดยยังแนะนำนะครับให้เลือกเก็งกำไรหุ้นรายตัวเป็นหลักนะครับโดยมองแนวต้านนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม นะครับจุดต่อไปก็คือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ ส่วนแนวรับเนี่ยเรามองไว้ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบแปด จุดถัดไปก็ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ จุดนะครับสำหรับหุ้นในพอร์ตนะครับเราก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีการแนะนำเข้าแล้วก็เอาออกนะครับก็ยังคงให้ถือในตัวของ บี จี เอช นะครับตัว เอ็ม คอร์ต ตัวอมตะนะครับปิดการประชุมสำหรับในส่วนของกลยุทธ์ครับ